อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้องมากินหมกหน่อไม้แซ่บแซ่บนำกันค่ะ หน่อไม้ซังไพค่ะ หมกใส่น้ำย่านางแล้วก็ ผักกะแยงนาค่ะพี่น้อง ก็เอามาปอกเปลือกออกค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็เอามาสับค่ะ สับตอนน้อยน้อยพี่น้อง สับแล้วจะเอาไปนึ่งค่ะ นึ่งให้เส้นมันอ่อนค่ะพี่น้อง นึ่งประมาณเป็นชั่วโมงอยู่ค่ะ ตัดใบตองค่ะพี่น้อง เอาไป เอาไปเช็ดทำความสะอาดแล้วก็นึ่งค่ะ เช็ดหรือว่าล้างน้ำไปเลยก็ได้ค่ะ นึ่ง อ่า ตากแดดหรือว่า ลนไฟก็ได้พี่น้อง ให้มันอ่อนค่ะ อันนี้เก็บผักกลับค่ะ ผักกฐิน ยอดกฐิน ยอดกฐิน บักแข้ง ข่าอ่อน บักเขือ ผักหนอกจั่งซี้จะเข้ากับ หมกหน่อไม้แรงคักค่ะพี่น้อง เข้ากันกินแซ่บค่ะ เตรียมส่วนผสมค่ะ มีข้าวเบือ น้ำย่านางค่ะ บักพริกตำ อันนี้ผักกะแยงค่ะ บักแตง ผักหนอก ยอดกฐิน แล้วก็มี บักแข้งพร้อมค่ะ มีลูกโดด ลูกโดดไว้ใส่ตอนห่อหมกค่ะ แล้วก็น้ำย่านางข้าวเบือค่ะ ตำผักกะแยงก่อนค่ะพี่น้อง ผักกะแยงนี่ตำแล้วก็ตำใส่กับหน่อไม้พร้อมค่ะ มันจั่งสิหอมมากขึ้นค่ะพี่น้อง เอาข้าวเบื่อผสมกับน้ำย่านางค่ะ สิเอาไปตำใส่ครกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ถนัดตำก็อาจจะใส่กะละมังนี่ล่ะค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันปรุงรสค่ะ เอาหน่อไม้ใส่ครกค่ะ เทอันนี้ค่ะ ผักกะแยงที่ตำอะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่บักพริกค่ะ ปรุงรสก็จะมีชูรส เกลือ ปลาร้า น้ำปลาค่ะ ตำให้เข้ากันก่อนค่ะ สูตรนี้จะบ่ได้ใส่เนื้อสัตว์ค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่พวกหมูสับหรือหยังเด้อค่ะ บ่แม่นหมูสับค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ปกติหมกหม้อนี่จะใส่กับหมูสามชั้นจะแซ่บค่ะ อันนี้หมกใส่ผักกะแยงข้าวเบื่อจะบ่ได้ใส่ เป็นใบก็เอามาตำใส่อีกค่ะ เอาน้ำย่านางผสมข้าวเบื่อลงไปตำอีกค่ะ สามารถชิมรสชาติได้ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ก็สุกแล้ว น้ำย่านางกิน กินสดได้ค่ะ ตำเข้ากันดีแล้วก็เอาไปห่อใส่ใบตองค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่ง ตักใส่ใบตองแล้วก็ใส่พริกลูกโดด ใส่ผักกะแยง โรยหน้าไว้ค่ะ แล้วก็ห่อค่ะพี่น้อง เอาไปนึ่งกะให้สุกก็อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เนี่ยพี่น้องหอมห่วยๆแซ่บแซ่บค่ะ มาเด้อจ้าแซ่บแซ่บนำกัน สวัสดีค่ะ